สวัสดีครับ คู่มือการใช้งานของโปรแกรม JOMMARN Tool นะครับ หัวข้อนี้ก็จะเป็นการใช้งานฟังก์ชันของ Android นะครับ หลักๆก็จะเป็นการ สแกนไวรัสฆ่าไวรัสที่อยู่ในตัวโทรศัพท์เครื่อง Android นะครับที่ติดไวรัสมานะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ อาการติดไวรัสก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับมีโฆษณาขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งก็เรียกว่าไวรัส ADS นั่นเองนะครับ ตัวนี้เราก็จะมาทำการ เช็คโปรแกรมก่อนนะอย่าเพิ่งเสียบสายนะครับ โปรแกรมนี้จะทำงานในโหมดของ เอ ดี บี นะครับ อันดับแรกให้เราเปิดตัวนี้โปรแกรมก่อนนะครับ อัปเดตล่าสุดของ JOMMARN Tool ก่อนนะครับ แล้วก็กดคำว่า Android นะครับ ก็จะมีหน้าต่างขึ้นแบบนี้ ให้เราเช็คให้สังเกตก่อนนะครับ ว่าบรรทัดนี้มีขึ้นหรือไม่นะครับ ถ้าไม่มีขึ้นให้เราไป fix โปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าไม่มีขึ้นนะครับ ย้ำ ถ้าเป็นบรรทัดโล่งๆไม่มีอะไรเลยนะฮะก็คือในช่องนี้ไม่มีคำว่า list of device ตัวนี้ attack นะครับ ให้เราปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ จากนั้นก็ ไปเปิดโฟลเดอร์ ที่ชื่อว่า debug นะครับของโปรแกรมนะครับ จะมี debug อยู่ตรงนี้ ก็คือในโฟลเดอร์ของโปรแกรมนั่นเองนะครับ ก็จะมีคำว่า adb adb สองตัวนี้เดี๋ยวมันคลิกขึ้นมาเลย อ่าตัวนี้ผมทำให้ดูนะคือเมื่อกี้นี้ก็คือตัวนี้ ก็คือปกติพร้อมใช้งานนะครับ แต่ท่านใดไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการทำเหมือนผมนะครับ ไปเปิดนะครับ หรือถ้าไม่แน่ใจก็ทำทำไม่ได้ทำไม่ได้เลยนะครับ ทับไปได้เลย ก็คือ ลาก นี่นะครับ เปิดตัว เอ ดี บี สอง ขึ้นมาปั๊บมันจะมี ที่อยู่ในนี้ก็มีสีไฟล์นะครับ เราลากเลยแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ถ้ามันขึ้นแบบนี้ ก็คือทับของเดิมนะฮะเรากดคำว่า repaste ตรงนี้นะ repaste นะครับ มันก็จะทับของเดิมไปนะครับ ทีนี้ก็มาลองเปิดโปรแกรมดูนะครับ อ่ะมันต้องขึ้นแบบนี้นะฮะขึ้นแบบนี้ก็คือใช้ได้นะฮะใช้ใช้งานได้นะครับโปรแกรมอันดับที่สองนะครับ เราก็ไปที่ตัวเครื่องที่มันติดไวรัสนั่นเองนะครับ ไปเปิดโหมดพัฒนานะครับ การเปิดโหมดพัฒนาแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ ยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น vivo ก็จะประมาณนี้นะครับ ให้เราไปหาคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์ หรือว่า ไปหาคำว่า หมายเลขบิวนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็ มันอาจจะยากนิดนึงบางทีไอตัวไวรัสมันจะบังเราไว้นะครับ ทีนี้ก็ต้องขอรหัสลูกค้านะครับ ถึงจะเปิดได้ นี่ฮะไวรัสมันกวนใจอย่างนี้นะครับ แล้วก็พยายามเข้าไปเร็วๆนะครับ ไปตั้งค่านะครับ ถ้ายังไม่เกิดไม่เปิด debug เลยมันก็จะเนี่ยก็จะกวนเราอย่างเงี้ย แล้วก็อาศัยวิธีปัดออกนะครับ ถ้าเป็น vivo ก็จะมีคำว่าการจัดการระบบนะครับ ถึงจะเห็นคำว่าเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ ถ้าเป็น Oppo ก็จะอยู่หน้าแรกๆเลยนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ก็เข้ามานะครับ มันจะมีคำว่าหา step ต่อไปก็คือหาคำว่าหมายเลข build นั่นเองนะครับ หรือว่าเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะครับ หมายเลขเวอร์ชัน นี่นะครับ หมายเลขเวอร์ชันซอฟต์แวร์นะตัวนี้ ถ้าเป็น vivo นะครับ ไม่รู้ มามองเห็นหรือเปล่านะครับ เคาะเข้าไปเรื่อยก็จะขึ้นคำว่า ไม่จะเป็นคุณเป็นนักพัฒนาแล้วนะครับ ทีนี้พอเปิดเสร็จปั๊บเราก็กลับไปนะกลับไป กลับไปก็หาคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ บางตัวอาจจะพิมพ์คล้ายๆกันนะครับ กดเข้าไปครับ ทีนี้ก็มาเปิดตัวหัวข้อมันก็คือสำหรับพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะตกลง ดูข้างล่างดูคำว่า การแก้ไขข้อบกพร่องเปิดขึ้นมาด้วยนะครับ เปิด เปิดตัวนี้ กดตกลง ทีนี้ก็ เราก็ ทำแบบนี้นะ ให้ปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ ปิดโปรแกรมไปก่อน มันจะมีการเชื่อถือคอมก่อนนะครับ อันนี้ผมทำให้ดูก่อนนะ สมมติว่าเครื่องไม่เคยไม่เคยเชื่อถือคอมมาก่อนนะครับ สมมตินะครับ ก็ เราก็ไป ถอดเสียบใหม่นะครับ แล้วก็เปิดโปรแกรมตัว Android ขึ้นมานะครับ มันจะ detect อัตโนมัตินะเห็นไหมครับ ถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ให้เราติ๊กแล้วก็ยอมรับมันนะครับ เพื่อจะ เอาใหม่นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ มันจะให้ติ๊กนะเชื่อถือ เราก็ติ๊กเชื่อถือนะครับ เมื่อกี้มันมองไม่ทัน พอเชื่อถือเสร็จปั๊บ ไอตัว มัน connect ก็คือแบบนี้ ตัวโปรแกรมมันสามารถ connect ได้แล้วนะครับ มันจะมีชื่อ device อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่มีก็คือยังไม่ connect นะครับ พอ connect เสร็จปั๊บ แล้วก็ ลองลองอันแรกก็คือกด read all app นะครับตัวนี้ มันก็จะเห็นแอปข้างใน อันนี้คือเป็นแอปทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ ของที่อยู่ในเครื่องนี้ อย่าสับสนนะครับ พอ read เสร็จปั๊บให้เราไปดู ติ๊กคำว่า คลิกคำว่า update final virus นะครับ ตัวนี้จะเป็นรายการที่ไวรัส อัปเดตล่าสุดนะครับ จะอัปเดต auto นะครับ นี่นะครับ รายการอัปเดตล่าสุด เมื่อวันที่ สิบหก เดือนเก้านะครับตัวนี้ ก็ เสร็จปั๊บให้เราไปคลิก ตรงคำว่า read user app block list นะทีนี้ก็คือไปสแกนตัวแอปที่อยู่ในเครื่องนะครับ ไปสแกนให้มันอยู่ตรงหน้าขวามือนี่นะครับ สแกนเสร็จปั๊บก็จะมีแอปทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องรายการด้านขวานะครับ จากนั้นให้เราทำการ สแกนไวรัส name นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเปรียบเทียบว่ามีไวรัสตัวไหนที่มันอยู่ในรายการนะฮะมันก็จะ แบบนี้นะคลิกครั้งเดียวนะครับ เขาก็จะติ๊กให้อัตโนมัตินะครับ จากนั้นเราก็แค่คลิกคำว่า killer virus นะครับ เขาก็จะทำการลบไวรัสให้เราทั้งหมดนะครับ สังเกตดูนะครับ ตอนนี้มันติดไวรัสอยู่เห็นไหมครับ มาดูกันว่าไวรัสมันจะหายไปนะครับ มันจะหายไปในทันทีไหมนะครับ กดเลย killer virus success ตัวที่หนึ่งนะครับ เราต้องกดโอเคให้มันนะครับ มันก็จะไล่ไปทีละตัว ทั้งหมดมันมีหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนะครับหนึ่ง มาแล้วครับสอง สาม สี่ อ่ามาดูที่ตัวเครื่องนะครับ จะเห็นว่าตัวเครื่องไม่มีไวรัสนะครับ ไม่มีเด้งโฆษณานะครับ ทีนี้ เพื่อความชัวร์นะครับ เราสแกนใหม่ก็รอบนึงนะครับ โดยกดคำว่า list all app นะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็เป็นรายการเดิมนะครับ รายการอยู่ตรงนี้ให้มันอยู่หน้าหน้านี้นะครับ แล้วก็ กดข้อสแกนไวรัส name ถ้าคลิกแล้วไม่มีอะไรติ๊กขึ้นมาก็คือไวรัสไม่มีนะครับ ไม่มีแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าอีกแบบหนึ่งนะครับ นอกเหนือไวรัสจากนี้นะฮะนอกเหนือไวรัสจากนี้นะครับ ซึ่งลบแล้วมันก็ยัง มีไวรัสเด้งอยู่นะครับ ให้เราทำการหาดูแอปที่มันแปลกนะครับ ที่อยู่ในตัวเครื่องนี้ อย่างเช่นแอปที่มันไม่เกี่ยวกับพวก แอปธนาคารแอปอะไรพวกนี้ แอปที่ไม่ได้ใช้งานทั่วไปนะ แล้วก็ไล่ลบดูนะครับ ก่อนที่จะไล่ลบ ก็รบกวนสมาชิกทุกท่านนะครับ แคปชื่อไว้ให้ผมด้วยนะครับว่า ช่วยกันหาไวรัสตัวใหม่นะ อย่างเช่นท่านนี้นะก็เขาก็แนะนำมานะตัวหนึ่งสองตัวนะครับ มันมีมันมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะตัวนี้มันสามารถสร้างชื่อใหม่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็ช่วยกันอัปเดตนะครับผม พอแจ้งมาปั๊บผมก็จะอัปเดตรายการให้ใน ต่อๆไปนะครับโอเคตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับฆ่าไวรัสเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมไปปิด ตัวนี้ให้ลูกค้านะครับ restart ครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ restart ครั้งหนึ่งก่อนก็ได้ คลิกคำว่า restart เครื่องก็จะ restart ให้อัตโนมัตินะครับ โอเค ทีนี้ก็เราอย่าลืมไปปิด debug ให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิด debug ไว้ เดี๋ยวก็ไปใช้แอปธนาคารอะไรไม่ได้นะครับ ก็ไปที่ การจัดการระบบนะตัวนี้ไปหาคำว่าเกี่ยวกับ แล้วไปหาคำว่าสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ ถ้าเป็น vivo นะครับเป็นตัวอื่นก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็ไปปิดตัวหัวข้างบนมาเลยนะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ debug ก็ไม่ได้เปิดแล้ว โอเค ทีนี้ก็สามารถส่งงานได้นะครับ ก็ สองร้อย สามร้อย สามร้อยห้าสิบ ก็แล้วแต่เรียกได้นะครับผม โอเคครับผมครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ